สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง หญิงสะใภ้อุดรทองประเสริฐค้าไม้นะคะ วันนี้เราจะพามา รีวิวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เราจะเอาไปไว้ที่ชัยนาทนะคะ บ้านของเราเองนะคะ ทุกคน ไปดูภายในกันเลยค่ะ บ้านของเราหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเสาเก้าต้นนะคะ ทุกคน ถอดประกอบนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งระเบียงนะคะ ทุกคนตัวที่ประตูเฟียมนั้นก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เป็นเต้าใหญ่นะคะ พื้นนี้จะเป็นพื้นไม้มะค่านะคะ พื้นไม้มะค่าทั้งหลังเลยนะคะ ส่วนประตูบานเฟียมนะคะ จะเป็นไม้ประดู่นะคะ ทุกคน จะเป็นไม้ประดู่นะคะ ส่วนตัวโครงนะคะ ตัวโครงนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นไม้แคนนะคะ ไม้แคน ก็จะมีเป็นพวกตรงพวกอะไรนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นไม้แคนเกือบหมดเลยนะคะ ทุกคน บ้านหลังนี้เป็นไม้เนื้อแข็งเกือบทั้งหลังเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเต้าของห้องนะคะ เราจะไม่ได้ว่า เราจะไม่กั้นห้องนะคะ ทุกคน เราจะไม่กั้นห้องนะคะ จะปล่อยให้โล่งไปเลยนะคะ เป็นสไตล์บ้านโบราณนะคะ นี่ประตูนี้เปิดก็ได้ปิดก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เราเลยทำเป็นประตูบานเฟี้ยมไว้นะคะ ทุกคน ค่ะ พื้นห้องนี้ก็เป็นพื้นไม้มะค่าทั้งหลังเหมือนกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ส่วนตัวเสานะคะ ตัวเสานี้นะคะ เสาตัวข้างหน้านี้จะเป็นไม้จิกนะคะ ทุกคน ไม้จิก นะคะ ส่วนมากจะเป็นไม้แดงนะคะ ส่วนมากจะเป็นเสาไม้แดงนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ทุกคน ตัวฝ้า ฝ้าข้างนอกนี้นะคะ เป็นไม้เนื้อแข็ง เหมือนกันนะคะ ทุกคน เป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้จิก ไม้แคน ไม้ดู ไม้แดงนะคะ นี่ค่ะ ปะปนกันไปนะคะ เป็นไม้แข็งรวมนะคะ ทุกคน ค่ะ อันนี้ เราจะทำไปไว้บ้านเราที่ชัยนาทนะคะ นี่เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหลังเลยนะคะ ป้องกันปลวกนะคะ ทุกคน ง่ายต่อการดูแลนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดต ประมาณนี้ก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ ช่างกำลังเหลาฝานะคะ เหลาฝาเหลาเซนอยู่นะคะ ทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะคะ การทำงานของช่างนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ